กราบสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคนนะครับพบพอกับผมบ่าวศักรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็หลังจากพายุ อ้าวอ้าวอ้าวครูกิ๊กตัวนั้น ครับผมครูกิ๊กมานะครับ สวัสดีครูอ๊อฟด้วยครับอืม หลังจากที่พายุนะครับ พายุหูขี่หูดากยังของเพิ่นดอกนะครับ บอกนะครับครั้งแรกนะครับเขาแต่ได้กรีดยางเขาแต่ได้เก็บน้ำยางพี่น้องเอ้ยแต่ได้ตัวให้ ตัดดีตัวจะคล้องผัก นะครับ ปวดเนี่ยกำปากดำกินมันมกขั้นบ่กินมันมกก็คือจะบ่ดำปานนี้นะครับ พี่น้อง ครับ ก็เอาเล็กๆน้อยๆมาฝากครับพี่น้องอ่า หลังจากพายุออกก็เขาแต่ได้เก็บยางนะพี่น้อง อ่ะสิพาไปเมือง เพื่อนบ้านนะครับครูกิ๊กนะครับ ขับรถผ่านไร่นะครับ ก็แวะมาหาครูอ๊อฟครับผม นี่ นะฮะ ไอ้ยางกะยังสำเก่าพี่น้อง ถามว่าน้ำยางออกดีบ่มึงพี่น้อง อ๋อ นะครับ สิบ ทั้งเบิดพันกว่าต้นนะครับกรีดอยู่ประมาณพันสี่นะ เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบกว่าไร่ นะพี่น้องไปสิพาพี่น้องไปเก็บยาง มาดู สาวครูเก็บยางกันนะครับ
เที่ยงค่ะคนเที่ยง
เฮ็ดเฮ็ดแบบไร่วันนะครับ
เฮ็ดแบบรายวันบ่คะ
อ่าเฮ็ดแบบไร่วันเนาะ ทำแบบรายวันครับ
รับจ้างคนละสามร้อยนะเก็บยางก่อนไปโรงเรียน
อืม อืมเฮ็ดแบบอันนี้ อันนี้แบบรายวันนะครับมามึงแบบเหมาครับพี่น้องมาเนี่ย มามึงแบบเหมา โอ้ แบบเหมาครับพี่น้องเพิ่มมาแบบเหมาครับ
เดี๋ยวน้องต้องย่างเร็วๆ
อืม
เดี๋ยวจะแนวเยอะ
ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ อันนี้เขาเอิ้นแบบเหมาครับอะไรวันรายวันเนี่ย อันนี้รายวันโอ้บรรจงให้ตรงคุโอ้ อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบ อืม อันนี้รายวัน
ยางซาแนว
อืม คันแบบเมาพี่น้องเอ้ยฝุ่นละชุดฝุ่นละข้าวเดียว
การย่างซาแนว
อืม อันนี้คือการเก็บน้ำยางขายนะครับ
ยางพันต้น
พี่น้อง โอ้บริไทยคลิปเก็บน้ำยางนี่
สามเดือน
สามสี่เดือนนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ได้รอบสี่เดือนนะครับเพื่อจะได้เก็บยาง หลังจากพายุโนอะไรนะ
ไม่รู้
โนรูนะครับ พายุไม่มีรูนะครับ ออกเข้ากับหัวแต่ได้เก็บยางครั้งแรกพี่น้องเออ ไปพี่น้องเราหลายใหญ่ยาง เก็บยางในสิบห้าไปลักป่า เอาล่ะพี่น้องปองไป สุผู้สุคนครับ หลังจากเราเก็บยางมาได้สักพักนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วครับ หมดแล้วนะครับ จากนี้ครูอ๊อฟก็จะ เอาไปเทลงถังนะครับ อืมเป็นไงครับ
เหนื่อย
เมื่อยไหม
ปากฟ้าวเวลาพี่น้องพี่น้อง
ประมาณสองเกือบสามชั่วโมงนะครับ เราเก็บยาง
เดินออกกำลังกาย
ออกกำลังกายไปในตัวเผาผลาญ
นี่ปลาปลา
ป้าพี่น้องป้าป้าป้า อืม
ของสวนมันไปอยู่
เอาเลย
เอาเลย เอาไปปิ้ง
สร้าง ปลาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย เจ้าของปลากระไล่หลาย คนบอยู่เจ้าของสวนบอยู่เจ้าของปลาเพิ่นก็มาเอาปลาเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้องเพิ่นเอาซ้ำนี่แหละ
เหลือเจ้าของปลาเอาจังแม่นเจ้าของสวนได้กินพี่น้องเอ้ย มันได้ยินเสียงคนมันก็ยุ่มยำยุ่มยำพี่น้อง
หอย หอยหอย
บักหอยกระไรบักหอยเชอรี่นะครับ เชอรี่ขี้กระต่าย เก็บอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องใกล้ที่แล้วแล้ว
การฉีดยาที่ชื่อ เดี๋ยวพ่อสองถังมาน้องมัน
โกโก้ครับ
โกโก้
รัฐบาลให้มาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าต้นนะครับตอนนี้ปลูกเหลืออยู่ห้าต้นนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบตาย
โกโก้ เฮ็ดจังได๋ปลูกโกโก้
ความ พันธุ์มันก็ห้องก็ออกจากในเนาะ
ฝ่าเลยย่านบ่ได้ขายสา
หนึ่งถังเต็มแล้วครับเหลืออีกหนึ่งถังครับ
สองถัง
น่าหิวทั้งถัง
พอเตรียมครับ
บ่ น้อยๆแห้งค่ะ มันบ่ได้กรีดโดน
ขีดทั้งสามถัง
สามเดือนครับเด็กกีด
สามเดือนได้กรีดอยู่ดอกสามมื้อก็จะดิน เริ่มให้ค่ะมันจะออกแล้วล่ะ ออกหาพัน
เทลงถัง ไปพี่น้องเทลงถังแล้วเขาก็จะ ได้เดินทางโดยจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับกลับบ้าน หลังจากที่เราเก็บยางเสร็จแล้วนะครับถังที่เราใช้เก็บยางนะครับเราก็จะเอาไปล้างในสระปลานะครับ ปลามันก็จะกินน้ำยางนะครับ จากนั้นมันก็จะตายฟูองลงเลย น้ำยางคือน้ำธรรมดากับละลายนะพี่น้องไม่เห็นดอกหายไปกับน้ำเลย เอาล่างล่างล่าง
ล่างล่างล่าง
น่ะเห็นบ่
ใส่คุ้มเถอะเนาะจ้างสามร้อยล้างถังพอ ปิดเทอมหาลำไพ่พิเศษ
ปลาที่เลี้ยงในบ่อนะครับ ก็จะเป็นปลาสลิดปลานิล ปลาหมอนะครับปลาหมอเกษตรแล้วก็ปลาดุก ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนนี่เป็นปลาที่ก้างหลายๆนะครับ เวลากินก็จะคอยแง่แง่ก้างออกนะ เอาพี่น้อง ล่างล่างล่างโอ้เฮ็ดดีเว้ย อย่างน้อยติดคิวยางติดคิว ครับพี่น้องในรอบ พายุเข้ามาก็บ่ได้เก็บยาง สามเดือนนี้ได้เก็บประมาณสิบเทื่อนะครับแต่ว่าเดือนนี้เขาจะได้ นี่แหละครับ เดือนนี้เขาจะได้กรีดเทื่อเดียวนะครับ เพิ่งได้เก็บนะครับ
คืนแรกไม่รู้ว่าจะเป็นคืนสุดท้ายอีกไหม คืนไม่อีกแล้วค่ะ
เหมือนเดิมครับพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนนะครับเอาคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บขายยางได้ก็จะซื้อบังกะโพกจูดเตี้ยวันนี้ ซื้อบังกะโพกดอกไม้ไฟ
ไม่ได้ไปซื้อเขากินเนี่ย
บ่ได้ซื้อว่าเขาซื้อเขากินเนาะ ซื้อ ซื้อบังกะโพกจูดเนาะพี่น้องเอาเล็กๆน้อยๆมาฝากเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ่าวศักรินทร์กับครูอ๊อฟฟี่ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ บ๊ายบายครับผ
บายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ม